นี่อะไรอ่ะ
อ๋อตารางธาตุไง นี่ไงตารางธาตุ Stock Data เขาทำมาให้เราดูง่ายเห็นไหมเนี่ยดูจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ยเห็นไหมดูง่ายจะตาย
สต็อกเรดาร์ทำเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดฟรีได้ที่
Nation ที วี ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาท Super Trader Thailand Season สอง
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Super Trader Thailand Season สอง นะคะ ช่วงนี้อยู่กับหมวยและพิธีกรจาก Super Trader คุณก้องค่ะ
ครับผมคุณหมวยเมื่อวานเราอัปเดตกันไปแล้วนะครับว่ามีทีมไหนเข้ารอบมากี่ท่านกันบ้างนะครับต้องบอกกันเลยว่า
ค่ะ
Day Trader มาแรงมากสี่สิบแปด
โอ้โห
ท่านนำโด่งเลย
มาเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ครับผม
ท่านนี่กวาดไปสี่สิบ
ใช่แล้ว
กว่าท่านเลย
ใช่แล้วครับก็ต้องเชิญมาหนึ่งหนึ่งในนั้นก่อนเลยครับว่าเข้ารอบมายังไงในทีมมีการติวกันยังไงบ้างนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
Day Trader วันนี้แขกรับเชิญเรานะครับคุณบริพัตร Day Trader นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับส
สวัสดี
ะ
วัสดีครับ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่ Super Trader นะครับ
ค่ะแล้วก็ยินดี
ครับ
นะครับ
ต้อนรับเข้าสู่รอบ สองด้วยนะคะ
อ่า
ตอนนี้เข้ารอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างเข้ามาด้วยอันดับ เอ็น เอ วี เท่าไหร่ก่อนดีกว่า
เอ่อปัจจุบัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าต้องติดอยู่ใน Top Gainer แน่ๆคุณหมวยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ติดติดอยู่หลายสัปดาห์อยู่นะครับเราอ่านชื่อพอคุ้นๆ
ค่ะ แล้วมีการลงทุนมากี่ปีแล้วคะทำไมถึง
อืม
performance สูงขนาดนี้คะ ในขณะที่ตลาดหุ้นก็เป็นขา
อ่า
ครับ
ลงด้วยอะค่ะ
ก็ลงทุนมาประมาณสามปีแล้วแต่เพิ่งมาเอ่อจริงจังก็คือปีปีนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผมจริงจังในโครงการเราเลยป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะปกติทำ
แล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนก่อนเทรดกับตอนนี้เป็นยังไงคะ
อะไรอยู่
ฝีมือแตกต่างกันไหมคะ
ก็ได้ได้ความรู้จากที่เยอะเยอะเยอะมากครับได้ได้
อืม อืมครับผม
ค่ะ
mindset ได้หลายๆอย่าง
ครับปกติเราเป็นนักลงทุนสไตล์ไหนครับ
เอ่อ run run trend ครับก่อนหน้านี้
Technical ใช่ไหมฮะ
Technical ครับ
อ๋อเคยเคยไปเรียนจากสำนักอื่นมาบ้างไหมครับ
ก็มีเรียนบ้างอะคนจากใช่ครับ
ก็มีศึกษาบ้าง อืมตัดสินใจยังไงถึงเข้าร่วมโครงการ
เอ่อสำหรับโครงการนี้คือเพื่อนพอดีเพื่อนเข้ามาก่อน
อ่าเพื่อนเข้ามาก่อน
แล้วเพื่อนก็เลยแนะนำว่าอ่านี่มีเปิดนะให้แนะนำให้มาสมัครจะได้ความรู้ได้อะไรหลายๆอย่าง
อืมครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วเป็นไงครับ
ก็ได้ความรู้จริงๆครับ
ค่ะสนุกไหมคะ
ครับผม
สสนุกครับสนุก
ค่ะ
<laughs> ได้กำไรด้วยได้ความรู้ด้วยนะครับได้ทุกอย่างเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
รอบสองแล้วครับคุณหมวยต้องบอกว่ารอบนี้เป็นรอบที่เรา battle กันจับคู่กันตัวต่อตัวเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตื่นเต้นไหม
ครับ ก็ตื่นเต้นเพราะว่าก็กดดันเพราะว่า
หรือกดดันไหม ครับ
คือ Battle เนี่ยคือเป็นทุก week นี่คือเหมือนต้องทำ
ใช่ใช่
อันดับ ใช่ครับ
นะครับคราวนี้มันมีการเข้ารอบได้สองแบบนะครับคุณหมวยทั้งน็อกเอาท์กับ
ค่ะ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ เอ็น เอ วี
อื
เราเราแผนการเล่นในรอบนี้เราวางไว้ยังไง
ม
คือคิดว่าอาจจะน็อกเอาต์ก่อน
อ่า
สุดท้ายถ้าเกิดคือไม่ฝืนตลาดคือถ้าเกิดนั่นก็คืออาจจะเป็นเอ่อ
อือฮึ ครับผม
run เอ็น เอ วี ไป
อืมใช่ไหมฮะ
ค่ะ แสดงว่าต้องมีทีเด็ดอยู่เหมือนกันใช่
ใช่ครับ
อ่ามีมีเหมือนกันนะทีมนี้เขามีทีเด็ดตลอดนะ
ไหมคะ ค่ะ
Day Trader
โค้ชซันสอนอะไรบ้างอะคะ
ก็ทั้ง mindset แล้วก็เรื่องใจนะครับที่ที่สำคัญที่
อืม
ค่ะ
โค้ชให้มาแล้วก็ทางเทคนิค ทางจิตวิทยาอะไรหลายๆอย่าง
ครับ ครับการเล่นเข้าออกแบบอย่างรวดเร็ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับทำกำไรระยะสั้นต้องบอกอย่างนี้
ใช่ครับ
นะครับ สาย Day Trade Hunter
ใช่ครับ
แล้วปกติเรา run trend มาแล้วเรามา Day Trade เรารู้สึกแบบเหมาะกับเราไหม
คืออาจจะด้วยสภาวะตลาดตอนนี้ที่อาจจะเป็นขาลง
ครับ
ก็อาจจะเหมาะสำหรับช่วงนี้ที่ที่เราเป็น Day Trade
อืม ไม่ได้ถือ run ยาวนะ เพราะมันไม่มีเทรนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ต้องก็ต้องเล่นแบบคำเล็กไป
ใช่ครับ
นะครับ รอบนี้ต้องบอกว่า Battle คาดหวังไหมว่าเราจะเข้า final อ่าอย่างนี้ดีกว่า
ก็คาดคาดหวัง
ค่ะ
อ่า
ต้องบอกคาดหวังตั้งเป้าไว้ก่อน
เงินรางวัลหนึ่งล้านนะคุณหมวย
ค่ะไป
<chuckles>
นะครับ
ไปบนที่ไหนมาหรือยังคะ
<laughs> ต้องตั้งเป้าไว้ก่อน
ค่ะ
ครับ
เด Day Trade Hunter เข้ามาถึง สี่สิบแปด ท่าน ต้องบอกว่ามีโอกาสจับฉลาก
ค่ะ เจอกันเองใช่เปล่าโอ้มาแข่ง
ได้เจอกับเพื่อนใช่แล้ว
อ๋อ
กันเองอะ
เออ
ทำยังไงคะเนี่ย
รู้สึกไงบ้าง
ก็คือไม่อยากคิดไม่อยากคิดว่าเป็นการแข่งขันเลยครับก็คือเราแข่งกับตัวเองมากกว่าคือพยายามทำ
อ่า ครับ
อันดับเอ่อ เอ็น เอ วี ให้ดี
อืม
อืม
ดีกว่า
ให้เอาเอาของเราให้ดีเข้าไว้ก่อน
ถึงแม้ว่าเราจะเขี่ยเพื่อนตกรอบอย่างนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ
<laughs> มันก็ต้องมีนะ
<chuckles> ใช่ครับ
ค่ะ
อาจจับฉลากก็ไม่รู้อ่ะเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
ใช่ไหมเราก็ต้องเอาเอาตัวเองให้ให้
ค่ะ
ครับ
ดีไว้ก่อน ส่วนส่วนคู่ต่อสู้เป็นไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สุดท้ายต้องให้ฝากอะไรหน่อย ว่าทำไมเข้าร่วมโครงการได้อะไรจากโครงการเราบ้าง
คือได้ทั้งความรู้ทั้งทางเทคนิคแล้วก็เรื่องจิตใจเรื่องจิตใจที่สู้อะไรครับอันนี้คือได้ได้สำคัญเลย
ครับ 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 ครับ
mindset เนี่ย
ค่ะ
เรื่องกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มเทรดนี่สำคัญไหมฮะ
คืออยากให้คนอื่น สำคัญครับได้ได้สังคมเนี่ยนี้คือได้
อืม
คือหลังจากจบอันนี้ไปเนี่ยก็คือเราก็คือได้เพื่อนทั้งพี่ทั้งเพื่อนมาอีกเยอะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มากเลยครับเป็นกลุ่ม
ครับ
อยากจะฝากบอกอะไรโค้ชซันบ้างคะ
อ่า อ่า
ที่ปลุกปั้นเรามาจนถึงรอบสองเนี้ยค่ะ
บอกว่าคือดีใจมากที่เพื่อนชวนมาอยู่ทีมนี้
ค่ะ
อืมครับผม
คือต้องขอบคุณเพื่อนผมด้วยที่แบบมาพอมาแล้วไม่ผิดหวังที่ได้ทั้งความรู้ทั้งอะไรจากโค้ชซันเยอะมากเลยครับ
อ่า อ่าต้องถามนิดนึงเพื่อนเข้ารอบปะ
อ่าไม่ได้ไม่ได้เข้ารอบ
โอ้
อ่ะ ไม่เป็นไร
ไม่ได้เข้ารอบ
ครับ
นะ เราก็แชร์ความรู้กันไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพื่อนอาจจะตกไปอยู่ที่ทีมนินจานั่นเองคุณหมวย
ค่ะ
ครับ
นะครับมีโอกาสกลับ
ต้องลุ้นกันนะ
ครับ
ขึ้นมานะครับ คุณอาจจะไปเจอกับเพื่อนคุณในรอบ final ก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับ Day Trade Hunter นั่นเอง วันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวเราตาม
ครับขอบคุณ
ครับ
เชียร์กันนะคะ
ครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ supertrader dot co dot th และแฟนเพจ Super Trader Thailand นั่นเองครับผม
ค่ะ และอย่าลืมมา add ไลน์เยอะๆนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลข่าวสารความรู้อะไรนะคะ ส่งให้เราบ่อยมากๆเลยค่ะ รวมถึงโหลดสติกเกอร์ด้วยนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับผม
หมวยและคุณก้องพร้อมกับแขกรับเชิญลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อตารางธาตุไง นี่ไงตารางธาตุ Stock Data เขาทำมาให้เราดูง่ายเห็นไหมเนี่ยดูจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ยเห็นไหมดูง่ายจะตาย
สต็อกเรดาร์ทำเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดฟรีได้ที่